ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นพัดลมนะครับ มิตซูบิชิอิเล็คทริคนะครับก็แบบ สไลด์ได้นะครับเนี่ย คอยาวนะครับจะตั้งพื้นตั้งโต๊ะก็ ว่ากันนะครับว่ากันไปนะครับ นี่ครับพลาสติกกรอบมาแล้ว แต่มอเตอร์ยังยังหมุนอยู่นะครับเนี่ย ไม่ฝืดไม่คลอนนะครับเนี่ย ก็ระบบสไลด์ก็เดี๋ยวจะถอดดูนะครับเนี่ย ก็สไลด์ได้แต่ไม่ล็อกนะครับเดี๋ยว จะเปิดให้ชมนะครับมอเตอร์ยังทำงานได้อยู่นะครับเนี่ย แต่ตัวนี้มันกรอบมาแล้วพลาสติก โอ้ตัวแคปคาปาก็ มีที่ใส่มาอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะครับสังเกตแกนตัวนี้ก็จะหมุนนะครับ เอา นี่ครับหมุนนิ่มด้วย นะครับ เบอร์สามรู้สึกว่าจะ มีปัญหานิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไข ปรับซ่อมแซมเอานะครับ นี่ครับเราก็ถอดมาหมดแล้ว ก็เอาไปทำการล้างนะครับ จะหาอะไรมาใส่ดูนะครับว่าจะมีหรือเปล่าถ้ามีอะไรก็จบนะครับง่ายๆถอดตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่นะครับก็ทำความสะอาด เช็ค จุดต่างๆนะครับแล้วก็ทำการซ่อมบำรุง หล่อลื่นแกนเข้าไปนะครับเพราะว่าแกนยังไม่ยกไม่ หลวมไม่คลอนนะครับก็อาจจะเสริมน้ำมันหล่อลื่นไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ประกอบเข้าคืนทำความสะอาด แล้วก็เช็คสวิตช์ เบอร์สามนะครับไม่ กดไปเด้งออกนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองใช้งานได้นะครับก็ เดี๋ยวจะแกะดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับทั้งกรอบทั้งยุ่ยนะครับแล้วก็แตกหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่ก็จะสั่งมาใหม่นะครับพวกนี้ก็ล้างใช้น้ำยาล้างทำความสะอาด พวกขี้ดินขี้ฝุ่นให้หมดนะครับเนี่ยฝุ่นเยอะ ล้างเสร็จก็จะ ตากแดดไว้นะครับ นี่ครับฝุ่นฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวล้างให้มันสวย ตากแดดไว้แห้งๆ แล้วก็อะไรมาสั่งไว้แล้วสั่งไว้แล้วสั่งไว้แล้วอะไรมาก็จะประกอบเลย อ่าครับใช้ฟองน้ำใช้แปรงอะไรขัด ให้เอี่ยมสะอาดไปเลยนะครับเนี่ย ล้างให้ทั่วนะครับทั้งฝาครอบด้านหน้าด้านหลังทุกชิ้นเลยยิ่งดีนะครับบอกไปเลยล้างน้ำสะอาดตากแดดไว้ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้แปรงใช้ฟองน้ำ ได้หมดเลยนะครับใครจะเช็ดหรืออารมณ์เป่า ก็ได้นะครับอันนี้ผมตากแดดแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะครับล้างให้มันสวยสะอาดใสๆไปเลยนะครับ ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ตากแดดเลย อากาศมันร้อนมากแห้งแล้วนี่ น็อตเล็กน็อตน้อยน็อตใหญ่นะครับเก็บให้ดีทุกชิ้นนะครับจะได้ หาง่ายๆนะครับเนี่ย ทุกชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยสำคัญเลยนะครับ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวจะเอา ปืนลมครับเนี่ย เป่าทำความสะอาด นี่ก็อยากเช็ดเอานะครับเช็ดเอาแล้วก็จะมาดูแกนสไลด์ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันไม่ล็อกนะครับเดี๋ยวจะถอดดู มันจะมีสปริงหรือขาดการหล่อลื่นอะไรนะครับ นี่ครับพัดลมตั้งพื้น มันมีไดอะแกรมบอกหมดเลย จะเช็ดเอาเช็ดเอา แล้วก็จะหล่อลื่น อันนี้ยังแน่นอยู่ใช้ได้อยู่ ยังนิ่ม ครับตัวนี้จะเป็นสกรู เหมือนกันนะครับเนี่ย ประมาณหกเจ็ดตัวนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สวิตช์ ตรงนี้ก็จะมีฟิวส์ด้วยนะครับเนี่ยฟิวส์ ศูนย์จุดห้า แอมป์ สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับเนี่ย ก็จะทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ใช้น้ำยาหล่อลื่นนิดนึงนะครับภายในก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ยครับน็อตหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ตัวนี้สองตัวนะครับที่จะเปิดดู นะครับ จะมาแกะดูอะไรตัวใหม่นะครับก็จะเทียบดูกับตัวเก่าตัวเก่าผุกรอบไปแล้วแล้วก็แตกหักด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ตัวใหม่เข้าไปเดี๋ยวจะแกะดูก่อนนะครับว่ามันตรงสเปคที่เราสั่งมาหรือเปล่านะครับ อ่าเราจะใช้คัตเตอร์นะครับแกะมาแล้วนี่เลยนะครับท่านผู้ชม ข้างใน โอ้ โอ้ตรงรุ่นครับตรงรุ่น โอเคห่อหุ้มมาเป็นอย่างดี ดูแล้ว ลักษณะเหมือนกันเลย น่าจะแทนกันได้เลยนะครับ อันนี้อันใหม่อันนี้สีจะซีดหน่อย อะไรที่เสียหายนะครับ กรอบ แตกนะครับยุ่ย เนื่องจากอายุการใช้งานนานเราก็เบิกใหม่นะครับ ชิ้นส่วนพวกนี้เราก็ทำความสะอาดนะครับใครจะใช้แปรงปัดผ้าเช็ดได้หมดเลยนะครับ มอเตอร์มอเตอร์ก็ใส่จระบงจระบีหยดน้ำมันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรื้อนะครับรื้อไปรื้อมาอาจจะพังเยอะกว่าเดิมนะครับเนี่ย อันนี้อยู่ในดุลพินิจนะครับ ก็ทำการ หล่อลื่น ทุกจุดนะครับที่มีการหมุนนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมใช้ สไลด์ล้างนะครับล้างตากแดด ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครใช้ผ้าเช็ด แปรงปัดได้หมดเลยนะครับแล้วก็มาทำการประกอบนะครับอันนี้ก็ชิ้นส่วนตัวใหม่เบิกมาแล้ว ตัวเก่าก็ ทิ้ง แล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้แห้งหมดแล้วสะอาดไปแล้ว อ่าถอดมายังไงก็สวมไป แบบนั้นนะครับ ก็มีน็อตยึดสามตัวนะครับ น็อตเล็กน็อตน้อยนะครับ ชิ้นส่วนทุกจุดสำคัญหมดเลยนะครับเก็บไว้ดีนะครับอย่าให้หายนะครับเนี่ย ผมล้างตากแดดแห้งเสร็จผมก็ใส่ลังไว้นะครับเก็บไว้ให้ดีแล้วก็มาประกอบกันเลยนะครับใส่น็อตลงไปสามจุดนี้นะครับ ขันเข้าไปเลยให้แน่นเลยนะครับหาไขควงหัวดีๆเลยนะครับ ใช้กับงานพัดลม แน่นสามจุดแล้วก็ประกอบ พวกนี้เข้าไปเลยให้หมดเลยนะครับใบพงใบพัดฝาครอบ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับถอดไปยังไงก็ใส่ไปอย่างนั้น อันนี้มันกลม กลมไปหมดเลยทุกทิศทางนะครับก็จะสังเกตดูเนี่ยตรงนี้มันจะมีไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเนี่ย ตัวอื่นก็เอามาเข้ากับบากตัวนี้ครับเนี่ย รองรับนะครับเนี่ยจุดนี้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับจุดนี้ชี้ให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะกลมเหมือนกันหมดแต่มันจะมีแหว่งตรงนี้นิดนึง ใส่เข้าไปล็อกเนี่ยครับล็อก เห็นไหมบาก ปั๊บ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ขันตัวนี้เข้าไปนะครับเนี่ย ล็อกไว้ อ่าทำการหมุนยึดเข้าไปให้แน่นเลยนะครับก็ระวังแตกกรอบอะไรด้วยนะครับเผื่อพลาสติก มันนานมันเก่ามันไม่ไม่ยืดหยุ่นนะครับมันกรอบนะครับ แต่ตัวใหม่ ตัวใหม่อะไรทดแทนนะครับบางเคสก็ สั่งแบบถูกมาก็ต้องระมัดระวังถ้าของแท้ก็จะเหนียวหน่อย ก็เลือกใช้ ตามงบกระเป๋าตังค์เรานะครับ เอาให้แน่นนะครับแน่นแล้วก็ประกอบ ใบพัดนะครับ เนี่ยตรงนี้ใช้จาระบีนิดนึงก็ได้เผื่อคราวหน้าเราถอดเข้าถอดออกมันจะได้ง่าย แกนบางตัวก็ขึ้นสนิมเกรอะนะครับ เป็นไปได้ก็เช็ดให้มันเงาเอี่ยมนะครับแล้วก็ชโลมจาระบีนิดหน่อย แล้วก็สวมสลักให้มันตรงร่องตรงบากนี่ก็ขันให้แน่นนะครับ เลี้ยวซ้ายครับตัวนี้ เนี่ยครับสลักสลักตัวนี้ก็ต้องมาตรงร่องกับตัวนี้ครับเนี่ยเอาให้ตรงกันนะครับแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ นี่ครับสวมเข้าไป สนิทแล้วก็อันนี้จะเป็นเกลียวซ้าย ต้องเช็คตัวนี้ด้วยนะครับเผื่อเกลียวมันรูดมันอะไร เจอมันเคสหมุนไปใช้ได้ไม่นานนะครับมันก็หลวมคลอน ก็เอาแค่ตึงมือครับ นี่เราก็ขันแน่นแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นประเภทพลาสติกแก้วก็บางที มันหมดอายุการใช้งานนะมันจะ แตกกระจายนะครับ ดังมาก โดนหน้าโดนตาก็ เป็นอันตรายได้เหมือนกันครับเนี่ย ถ้ามันมีรุ่นที่เป็นพลาสติกเหนียวก็ใช้แทนได้ครับ มันตัวนั้นจะเหนียว ตัวนี้ถ้าเป็นแบบ พลาสติกแก้วกระจกนะครับ มันมันจะแตกกระจายเสียงดังนะครับ เวลาฝาครอบด้านหน้าก็ จะมีช่องของเขานะครับ ช่องด้านหน้ากับด้านหลังเราก็เช็คตัวล็อกให้ดีนะครับเนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยต้องกดให้ลงร่องนะครับเนี่ย เนี่ยครับลงร่องสนิท ทุกจุดนะครับ แล้วก็ ค่อยล็อกตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดังแก๊ปนะครับ นี่เรียบร้อย สวยงาม ลงตัว ก็เช็คตัวหนังสือตัวนี้นะครับ อยู่ในศูนย์กลางไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเนี่ยจะได้ศูนย์ แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ เปิดดูเสร็จก็จะปิดฝาครอบหลัง เดี๋ยวจะลองเปิดดูเลยนะครับเนี่ย เบอร์หนึ่ง โอเคหมุนละหมุนละหมุนละ อ่าหมุนแล้วสายด้วย เบอร์สอง โอ้ลมแรงลมแรง เบอร์สาม ลมแรงแล้ว เย็นสบายโอ้นิ่มด้วยเงียบ เพราะว่าพวกนี้เราหล่อลื่นทุกจุดที่มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับเนี่ย ข้างในถ้าทำได้ก็ดีนะครับ หัวท้ายหน้าหลัง แต่เวลารื้อประกอบนะครับ ต้องรื้อประกอบให้มันดีนะครับ ละเอียดอ่อนนะครับ ไม่งั้น อารมณ์ดีๆพังได้นะครับ อันนี้เผื่อใครอยากทำเองก็ทำนะครับ อันนี้พิจารณาดูแล้ว ไม่ต้องรื้อนะครับ แค่เราเช็ค ให้อุปกรณ์ให้เอี่ยมนะครับ แล้วก็ อันไหนเสียหายแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ปกติก็จะทิ้งขายเป็นของเก่าไปนะครับ อันนี้เมษาหน้าร้อนก็เลยเอามาเปิดนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดใช้งานมา เป็นสิบปีแล้วครับเนี่ย ก็เลยเอามาซ่อมนะครับ เป็นของ มิตซูบิชิอิเล็คทริค นะครับเนี่ย มอเตอร์เขาก็ดีมากนะครับ ขับปงขับปลา เหลือแค่ปิดท้าย ฝาครอบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็มีน็อตอีกตัวหนึ่ง อ๋อปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กเผื่อไฟมันรั่วเราไปจับมอเตอร์ช็อตนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ นี่จะเป็นประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับเนี่ย ขนาด เท่าไหร่เนี่ยนี่ดูก่อน พัดลมตั้งพื้นนะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับเนี่ย ก็มี ค่าไฟฟ้า ต่อปีนะครับเนี่ย ใช้พลังงานไฟฟ้าหน่วยต่อปีนะครับ ตามนี้เลย เอามาปิดฝาครอบกันดีกว่า ด้านหลังนะครับก็จะมีสกรูอยู่ตัวเดียวตัวเดียวครับเนี่ย ยึดไปเลยนะครับ นี่นะครับบางเคสใส่ไปนะครับ ใส่เกลียวด้านหลังอย่างครับให้เอาไม้ลูกลูกชิ้นนะครับเสียบนำร่องไปเลยนะครับแบบนี้แล้วก็สวม จะขันง่ายทันทีนะครับ นี่ครับเสียบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงออกแล้วก็ใส่น็อตมันจะเป็นบางเคสบางตัวเท่านั้นนะครับที่ ที่มันจะใส่ยากแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เป็นไกด์ไลน์ให้เผื่อบางคนถอดถอดแล้วใส่ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ใส่ก็พยายามให้ตัวนี้เข้ากันร่องสนิทนะครับ เช็คทั้งทั้งหมดเลยนะครับรอบเลยให้สนิทนะครับแล้วก็น็อตก็เป็นน็อตตัวเดิมนะครับ ห้ามใช้น็อตยาวนะครับเนี่ย เกิดใช้น็อตยาวบางรุ่นนะครับ มันไปชนแกน ใบพัดลมนะครับอุตส่าห์ซ่อมมาอย่างดีใส่อย่างดี ไปเจอน็อตยาวไปไปยันไปยันแกนพัดลมไหม้นะครับ เจอมาแล้วนะครับ ด้วยด้วยตนเองนะครับเนี่ย ทำไปทำมา ซ่อมไปซ่อมมานะครับ มีการผิดพลาดนะครับ อยู่เรื่อยนะครับก็ เรียนรู้แก้ไขไปนะครับ อันนี้เจอมากับตัวเองเลยนำประสบการณ์มาแชร์นะครับเนี่ยแค่น็อตสั้นยาวมีผลนะครับเผื่อบางรุ่นมันไปชนแกนพัดลมครับอุตส่าห์หมุนอย่างดีพอชนเสร็จฝืด เกิดพัดลมไม่มีแรงแล้วก็ร้อนไหม้ อันนี้ก็กดเข้าไปเลยครับไม่มีมันจะเป็นแบบ กดไปมันจะล็อกอัตโนมัตินะครับ ไม่มี สกรูยึดนะครับอันนี้สีของเก่าของใหม่ก็จะแตกต่างกันไปไม่เป็นไรนะครับ พลาสติกเมื่อ ใช้งานมานานแล้วก็ซีด กรอบเป็นเรื่องธรรมดาในตัวใหม่ตัวเก่าก็แมทกัน ใช้ได้นะครับอันนี้ก็กดเข้าไปเลย ลงล็อก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ ว้าวเย็นสบาย เมษาหน้าร้อนนะครับ ลมมาเช็คซ่อม อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ โอ้ยลมเย็นดีมากนะครับช่วง